นะคะเพื่อนๆค่ะหรือรอแทงไม้ที่มั่นใจได้ค่ะทุกคนค่ะส่วนไม้นี้นะคะเปิดแรกมาแต้มเดียวโอ้โหแม่สวยเลยค่ะทุกคนค่ะก้าวหลังมาค่ะรู้เรื่อง285ไหลปุยค่ะทุกคนค่ะก็ยังกำไรอยู่นะคะทุน500สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่ sexy บาคาร่ากันอีกเช่นเคยเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราก็พกทุนมาแค่500บาทเองนะคะทุกคนค่ะทุน500จะปันหลักพันได้ไหมนะคะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนนี่ก็เลือกกันอยู่ที่ 401 นะคะห้องสายไหมนะคะทุกคนค่ะปกติเล่นห้องนี้ไม่ค่อยจะบวกเลยนะคะกับสายไหมนะคะสายไหมต้องรอดบาบอนะสำหรับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวยสายจั่วไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆใหม่ๆกับทางช่องเนาะวันนี้ก็เล่นตามเซียนก็แล้วกันนะคะแทงตามเซียนเนาะ มานี้ตัดมือทุกคนเสมอเก่งจริงๆเลยนะคะสมัยนี้นะคะทุกคนคะขอตัดไปที่แดงก็แล้วกันนะคะเพราะดูจากเขาหลักแล้วนะคะแดงหน้าไหลมากเลยนะเซียนเขาก็บอกว่าแดงนะคะทุกคนคะแทงตามเซียนนะคะบวกแน่นอนค่ะทุกคนคะ200จะกำไรหรือเปล่านะคะทุกคนคะลุ้นพร้อมๆกันเลยนะตีแต้มมาค่ะแม่อุ๊ย อุ๊ยโอ้โหก้าวหลังมาสวยเลยบวกมา190นะคะทุกคนค่ะยังดีอยู่นะคะเพื่อนค่ะที่บวกมาอยู่เด้อไม้ต่อไปนะคะแดงไหลแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าแดงไหลแน่นอนค่ะทุกคนค่ะพอเขาเริ่มมาเนี่ยรูปแบบเขา3ตัด3นะคะไม้นี้ก็ทบไป300บาทก็เลี้ยวกันนะคะก็ยังคงอยู่แดงอยู่นะคะไหลแดงเจนเขาบอกน้ำเงินนะคะขอส่วนละกันค่ะทุกคนค่ะไม้นี้ขอส่วนละกันเนาะ รุ่นนะคะว่าจะแดงไหมนะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะรอบนี้อุ้ยจั่วห้ามาสวย เอาจริงคือแบบก้าวไม่น่ามาเลยนะคะไม้นี้ตัดจบที่เสมอนะคะทุกคนค่ะตัดเสมอเฉยเลยนะคะเสมอเก่งมากแม่ <laughs> ไปกันต่อไม้ต่อไปนะคะทุกคนค่ะไม้ต่อไปนะคะเพื่อนๆไม้นี้นะคะก็ยังคงเป็นแดงอยู่นะคะทุกคนค่ะซ้ำไปค่ะทุกคนค่ะเจ็บไม่เคยจำขอย้ำอีกทีละกันนะคะทุกคนค่ะติดมือไว้หรือเปล่านะคะติดไว้สัก10กันเหนียวนะคะทุกคนเพราะว่าเสมอเขาจ่ายค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะเพื่อนค่ะไม้นี้พี่จ้า เซียนเขาบอกน้ำเงินนะคะแต่เสือขอส่วนอีกรอบนะคะส่วนเซียน2รอบแล้วนะคะทุกคนวิ3แต้มแม่ เฮ้ย โอ้โหสวยเลย7หลังมาค่ะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะคะ275ไหลปุยค่ะทุกคนค่ะรู้เรื่องเลยนะคะทุกคนเสี่ยงตายกันทุกคนค่ะที่หน้าที่สวนนะคะเขาเริ่มมาในรูปแบบ3ตัด3แล้วนะค่อนข้างจะสวยนะสมัยนี้น่าจะตัดเป็นน้ำเงินแล้วนะคะทุกคนค่ะหรืออะไรแดงต่อก็เป็นได้นะคะทุกคนค่ะเขาไพ่เขาจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะคะที่ดีๆในการเลือกเล่นไพ่บาคาร่านะคะแนะนำนะคะให้เพื่อนๆเลือกห้องที่ผ่านการเล่นมาแล้วไม่ต่ำกว่า10ไม้ขึ้นไปนะคะทุกคนค่ะไม้นี้ก็ยังเป็นน้ำเงินนะคะจัดเบาๆ200บาทกันเพื่อนค่ะโอ้โห2มาเฮ้ย5แต้ม จบเลยนะคะทุกคนค่ะแดงไหลต่อนะคะ9แต้มค่ะเพื่อนค่ะเซียนก็หยับเหมือนกันเลยนะคะทุกคนไม่อยากจะเอ่ยเลยคำนั้นเนาะ อยากตามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าส่วนไม้นี้นะคะคาดว่าแดงหน้าไหลมากๆเลยนะคะก็ขอจัดไปที่แดงเลยละกันนะคะทบเพิ่มนะคะ300 บาทเลยค่ะทุกคนค่ะแดงมาแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าสมัยไหนที่เพื่อนๆมั่นใจสามารถ all in ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะหรือรอแทงไม้ที่มั่นใจได้ค่ะทุกคนค่ะส่วนไม้นี้นะคะเปิดแรกมาแต้มเดียวโอ้โหแม่สวยเลยค่ะทุกคนค่ะก้าวหลังมาค่ะรู้เรื่อง285ไหลปุยค่ะทุกคนค่ะก็ยังกำไรอยู่นะคะทุน500กับไรมาแค่500เองนะคะกำไรหลักร้อยเล่นไม่ถึง5นาทีเลยนะคะทุกคนค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะบาคาร่านะคะ sexy นะคะเขามีห้องให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะคะทุกคนค่ะหลากหลายมากๆเลยนะคะห้องคนไทยนะคะแล้วก็ห้องเวียดนะคะทุกคนค่ะฟอลปอนนะคะแล้วก็ห้องเกาหลีนะคะชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะชอบแบบสวยก็มาดิครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะอยากตามใต้คอมเมนต์จ้ะ